สวัสดีนะครับ FC บริเวณนี้จะเป็นบริเวณลานจอดรถที่เต่างอยนะครับ ดูจากเต่างอยเอาแล้วกันนะ FC นะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ แถวนี้น้ำทั้งนั้นนะครับ เพราะน้ำมาจากไหนใช่ไหม มาจากคลองนี้เลยนะครับ คลองข้างหน้านี้ก็คือมันจะเป็นคลองที่ผ่านเต่างอยนะครับ คลองที่จะผ่านเต่างอย แต่ว่านะครับแต่ว่ามันท่วมนะครับ มันล้นขึ้นมาบนข้างบนนี้นะครับ ร้านค้านะครับ ที่เป็นแนวยาวเลยเนี่ย มันจะมองเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถในลานของเต่างอยนะครับ นี่ลองดูสินะครับ FC ไม่เหลือซากนะครับ น้ำมันเยอะจริงๆ ปีนี้นะครับ โอ้โห มหาศาลมากนะ FC นะ นี่นะครับบริเวณนี้ โอ้โห นะครับ FC คนที่จะต้องออกมาเนี่ย มอเตอร์ไซค์นี่มาไม่ได้แล้ว รถเก๋งเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ FC นี่นะครับ เยอะมาก น้ำมันมาเยอะมากนะ FC นะ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่ามันจะเยอะขนาดนี้ นี่ นี่นะครับ FC โอ้โห เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลานคัดกรองนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับทางเข้าจุดคัดกรอง นี่เด็กๆก็เล่นน้ำกันสนุกสนานกันทีเดียวนะครับ โอ้โห แน่นอนเลยนะครับ วันนี้เราได้เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านไม่ว่าอยู่จุดไหนจริง ๆ นะครับเลยกกตูมไปก็ใช่นะครับ อันนั้นเลยตั้งแต่กกตูมไปยันบ้านมะนาวนะครับ หลาย ๆ หมู่บ้านเลยแถบนู้นนะครับได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนยางนะครับ แล้วก็เป็นสวนยางแล้วก็สวนมันนะครับ จมน้ำเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือซากนะครับ งานนี้ โอ้โหนะ FC นะ โอ้โห นี่นะครับ ไม่คิดไม่ฝันนะ FC นะ ดูนะครับ ไม่แน่นะครับ วันนี้น้ำอาจจะเริ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะ FC นะ ตรงนี้มันจะใกล้ๆตลิ่งนะครับ ใกล้ๆตลิ่งของคลองนะครับ คลองตรงนี้ก็เต็มไปด้วยน้ำนะ เอาง่ายๆนะ บริเวณเนี้ย คลองตรงนี้เต็มไปด้วยน้ำ FC โอ้โหนะ เป็นไปได้ยังไงนะครับ แอดเพิ่งมองเห็น เอ้า ตรงนี้นี่น้ำสูงมากนะครับ ต้องใช้เรือแหละนะ ขนส่งจากในหมู่บ้านนะครับ ออกมาข้างนอกอะต้องใช้เรือนะครับ ถ้างั้นจมนะครับ เรียบร้อย นี่เนาะ แน่นอนเลยนะครับ FC โอ้โห สถานการณ์ตรงนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ โอ้โห บริเวณนี้ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าจริงๆนะ โอ้โห นี่ โอ้โห น้ำมันระบายไม่ทันอ่ะ คลองขนาดนี้มันมาเยอะมากเกินไปนะครับ จนระบายไม่ทันเนาะ นี่นะครับ โอ้โห ลุยน้ำกัน โอ้โห นี่นะครับ FC เราเห็นแล้วนะครับ นี่ อันนี้เขาก็ยังใช้เรือลากนะครับ เนาะ เจ้าหน้าที่นะครับ ใช้เรือลากขนของนะครับ ออกขนของข้างในเนี่ย น่าจะท่วมแล้วนะครับ ในหมู่บ้านนั้นนะครับ ท่วมแล้ว ไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะมาได้เยอะขนาดนี้นะ FC นะ แน่นอนจริงๆนะครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นน้ำมหาศาลนะ แอดมาอยู่ตรงนี้ก็หลายปีเนาะ ไม่เคยเจอ แต่อันเนี้ยได้เจอแน่ๆนะ โอ้โห น้ำก็ขึ้นสูงเรื่อยๆนะ นี่นะครับ ครับผม เอาไปลง เอาไปลง นี่นะครับ FC เลยนะครับ โอ้โห นี่ ดู นี่อ่ะ นี่คือคลองนะ คลอง โอ้โห ดูเอา
เหลือแต่ว่า
นี่นะ เรารู้แล้วนะครับ FC ว่ามันหนักแค่ไหน จุดนี้คือจุดใกล้ตลาดที่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ FC แอดไม่เคยนะครับ ไม่เคยเจอเลยนะครับว่าน้ำนะครับ มันจะมาได้เยอะขนาดนี้เนาะ เต็มไอ้คลองตรงนี้อ่ะที่ผ่านตลาดเต่างอยนี่นะครับ มันจะเกือบล้น คือพูดง่ายๆว่าตรงเนี้ย ตรงตลาดนี่สูงที่สุดแล้วนะ ง่ายๆนะครับ สูงที่สุดแล้ว มันยังมานี่เกือบล้นเลยนะครับ เกือบล้นเลยนะครับ มันเกือบล้นเลยนะครับ ตอนเนี้ยมันมานี่โอ้โห เห็นจะๆเลยนะครับ มันเกือบล้นมาก คือมันไหลรวมๆรวมๆมันมาที่นี่ทีเดียว แล้วก็มันจะรีดน้ำไปฝั่งนู้นนะครับ ผ่านใต้สะพานเต่างอยนี้ไปนะ เป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมากนะครับ คือพูดง่ายว่าถ้าท่วมตลาดเต่างอยนะ ตรงนี้เรียบร้อยหมดนะครับ บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วก็อาจจะขาดเลย แต่ไม่รู้นะครับว่ามันจะท่วมอีกหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันกำลังจะมาอีกนะครับ มันตกมาทุกวัน ตกมาได้ทุกวันนะครับ FC นะ โอ้โห เห็นแล้วก็นะครับ เห็นแล้วก็น่าเป็นห่วงชาวบ้านแถบนี้นะ ที่อยู่ติดแม่น้ำเนาะ ไอ้ติดคลองเนี่ยนะครับ อยู่ติดคลองไอ้ตรงเต่างอยเนี่ย มันถ้าเกิด ถ้าน้ำติดตรงนี้เยอะๆนะครับ แล้วก็พอไปตรงนู้น พอใกล้คลองใช่ไหม พอคลองน้ำล้นเนี่ย ล้นออกมาเยอะๆเนี่ย บ้านที่คนที่อยู่ใกล้คลองเนี่ย จะมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะ FC นะ น่าเป็นห่วงเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าจริงๆ ตั้งแต่ที่แอดไปดูกลางวันนี้ก็ตรงนั้นก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ แล้วบางบ้านที่อยู่ใกล้ๆที่ต่ำมันก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ท่วมเลยนะครับ แต่พอมาดูตรงนี้ในตัวเมืองเนาะ อำเภอเนาะ โอ้โห อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ FC นะ หนักหนัก อันนี้ก็หนัก เห็นแล้วก็หนัก คือพูดง่ายๆว่า เป็นอะไรที่ลำบากแล้วล่ะนะครับ FC เป็นอะไรที่เราต้องดูแล้วจะทำยังไงนะครับ ระบายยังไงหรือทำแบบไหนนะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นอะไรยังไง คือเห็นแต่เจ้าหน้าที่นะครับ ก็มาช่วยขนของกันนะครับ เห็นไหม เขาก็มาช่วยขนของ เอาของจากข้างในเนี่ย ใส่เรือท้องแบนแล้วก็ลากกันออกมานะครับ ลากกันออกมา แล้วก็มาใส่รถข้างนอกนะครับ เพื่อจะขนเอาไปเก็บไว้ หนี พูดง่ายๆว่าหนีน้ำท่วมกันนะ ว่าง่ายๆนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รายงานที่เต่างอยนะครับ FC นะครับ สวัสดีครับผม